ข่าววันนี้เนี่ยโทมัสทูเคิลพูดถึงความพร้อมของเตียโกซิลวาและก็เอ็นโกโลกองเต้ในเกมที่จะพบกับสเปอร์นะครับก็บอกว่าเราต้องดูกันต่อไปว่าทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมาฝึกซ้อมและมีอาการเป็นอย่างไรบ้างการที่เขาเล่นวิงแบ็กถือว่าช่วยทีมได้มากครับเราพอใจกับผลงานของพูลิซิชที่ช่วยทีมได้มาก
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับเจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับรวมไปถึงถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับตลาดซื้อขายนักเตะรวมไปถึงข่าวของสโมสรอื่นๆก็จะมาพูดคุยกับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today ครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามความพร้อมการสัมภาษณ์ก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในฟุตบอลคาราบาวครับที่จะลงสนามกันในคืนนี้เนี่ยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมฮะ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจใครสนใจรถยนต์ Suzuki Celerio นะครับราคาเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งนะครับในรายการสิงห์ World of Football Guru Live ครับในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับยังไงฝากไปกดไลค์เพจเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทั้งคอนเทนต์ดีๆรวมถึงของรางวัลที่จะมีแจกกันในรายการนะครับก็ข่าววันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งจะลงสนามกันคืนนี้ตีสองสี่สิบห้านะครับในส่วนของคลิปของการวิเคราะห์วิจารณ์นี่ผมขออนุญาตแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับก็ ข่าววันนี้เนี่ยโทมัสทูเคิลพูดถึงความพร้อมของเตียโกซิลวาและก็เอ็นโกโลกองเต้ในเกมที่จะพบกับสเปอร์นะครับก็บอกว่าเราต้องดูกันต่อไปว่าทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมาฝึกซ้อมและมีอาการเป็นอย่างไรบ้างถ้าพวกเขากลับมาลงซ้อมได้เราก็จะต้องรอดูและตัดสินใจกันอีกทีนะครับก็ฉะนั้นยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทั้งสองคนจะกลับมาแล้วลงเล่นได้เลยหรือเปล่านอกจากนี้ทูเคิลยังพูดถึงคริสเตียนพูลิซิชครับก็บอกว่าเราเปลี่ยนตำแหน่งเขาไปมาเล็กน้อยมันเป็นเรื่องที่ดีนักเตะสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งคือใช่แหละว่ามันจะดีมากถ้านักเตะมีตำแหน่งตายตัวแต่มันก็จะแปลว่าเขาจะได้เล่นน้อยลงนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเล่นวิงแบ็กถือว่าช่วยทีมได้มากครับเราพอใจกับผลงานของพูลิซิชที่ช่วยทีมได้มากแต่ทุกคนอยากเห็นเขามีสถิติที่ดีกว่านี้และฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านี้ซึ่งเราจะช่วยให้เขาพัฒนาตรงจุดตรงนี้ให้ได้นะครับจริงๆแล้วพูลิซิชเนี่ยตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์แกก็เคยเล่นเป็นวิงแบ็กนะครับแต่ว่าแน่นอนฮะความเข้มข้นของเกมบุนเดสลีกากับ Premier League มันก็ต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ฟอร์มของพูลิซิชอาจจะต้องโดนตำหนิสักนิดนึงนะฮะดูเหมือนจะฟอร์มตกไปพอสมควรเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ทูเคิลครับ ยังพูดถึงบิลลี่กิลมอร์นะครับที่กลับมารักษาตัวเชลซีนะครับเพราะว่ามีการบาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าเขากลับมาที่นี่เพื่อได้รับการรักษาที่ดีที่สุดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะตัดสินใจร่วมกับทีมนอริช ว่าจะดูแลทางบิลลี่กิลมอร์อย่างไรแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรทั้งนั้นนะครับคือล่าสุดเนี่ยกิลมอร์เจ็บแล้วทางดีนสมิธเนี่ยส่งตัวบิลลี่กิลมอร์กลับมาให้กับเชลซีรักษาตัวแล้วก็อาจจะถูกส่งกลับไปให้กับนอริชใช้งานต่อหลายคนอาจจะงงว่าทำไมเจ็บไม่ไปรักษาที่นู่นบางทีเรื่องของเอ่อความทันสมัยหรือว่าเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของคือเชลซีเหมือนเหมือนส่งของมาให้เขายืมอ่ะแล้วก็อยากจะกลับมาดูของตัวเองว่าเฮ้ยที่มันเจ็บที่มันเนี่ยเป็นยังไงเองคืออยากจะรักษาเองเพราะอย่าลืมว่าบิลลี่กิลมอร์ก็ถือว่าเป็นสมบัติของเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนการปล่อยให้เขายืมไปเนี่ยของมันเป็นยังไงก็เหมือนกับอยากจะกลับมาดูด้วยตัวเองดีกว่านะครับขณะเดียวกันครับในเกมที่เชลซีจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยคาดว่าน่าจะทำการแข่งขันได้ตามปกติครับแม้ว่าจะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในแคมป์ของแมนซิตี้โดยคาดว่าผู้ที่ติดโควิดไม่น่าจะมีผลต่อเกมและ แต่ว่ายังมีการเฝ้าระวังนะครับไม่ให้มีใครระบาดเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือว่าแมตช์ยังเตะกันตามปกติครับแต่ อาจจะมีการเลื่อนถ้ามีใครติดโควิดเพิ่มขึ้นมาอีกซึ่งของเชลซีอ่ะผมว่าไม่น่ามีเพิ่มเติมแล้วนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีคนติดโควิดเยอะเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแมตช์น่าจะถูกดำเนินเล่นกันตามปกตินะครับขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานว่าแรนเบอร์ทรานครับไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับเชลซีในตำแหน่งแบ็กซ้ายแม้ว่าจะมีข่าวลือเชลซีมาก็ตามในช่วงนี้นะฮะโดยไม่เคยมีการพูดคุยหรือติดต่อกับนักเตะเนื่องจากคาดว่านักเตะจะอยู่กับเลสเตอร์ต่อไปในขณะที่ทูเคิลพูดถึงดิวเอเมอร์สันสั้นๆว่ายังไม่มีการอัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าในกรณีของเอเมอร์สันพาเมรี่เนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบไหนแต่จากข่าวมีรายงานว่าเชลซีเนี่ยจะยื่นข้อเสนอสี่ล้านยูโรนะครับในการยกเลิกสัญญายืมตัวกับโอลิมปิกลียงซึ่งต้องดูว่าสุดท้ายแล้วลียงจะว่าอย่างไรนะครับขณะที่ลิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าซองเฮงมินน่าจะพลาดการลงเล่นในนัดที่เจอกับเชลซีอีกสองนัดที่เหลือในเดือนมกราคมนี้นะฮะก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแกเจ็บกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวเชลซีเจอสเปอร์ในคาราบาวครับคืนนี้แล้วอีกเกมหนึ่งจะเป็นเกมในส่วนของ Premier League ซึ่งซองฮึงมินก็ไม่น่าจะลงสนามได้ตลอดเดือนมกราคมเลยนะครับขณะเดียวกันทูเคิลก็พูดถึงการเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้ครับเขาบอกว่าสถานการณ์ของทีมเรายังไม่เปลี่ยนนะครับยังไม่มีข่าวอัปเดตอะไรทั้งนั้นมันชัดเจนว่าทีมเราต้องการเสริมทัพในตำแหน่งไหนเราไม่มีความจำเป็นต้องกดดันในการเซ็นสัญญากับใครนะครับโดยเฉพาะการเคลื่อนไหว ที่จะทำให้สื่อเห็นนะครับก็คือยังไม่ได้มีการอัปเดตแล้วก็ไม่อยากขยับตัวมากเดี๋ยวสื่อเห็นแล้วบางทีอาจจะมีผลของค่าตัวก็ได้ลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เพิ่งเรียกว่าสัปดาห์สองสัปดาห์แรกอาจจะยังไม่มีอะไรบางทีเนี่ยตลาดซื้อขายมกราคมเนี่ยขยับกันวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะสำหรับแฟนเชลซีนะครับนอกจากนี้ทูเคิลยังเรียกร้องให้ Premier League มีความโปร่งใสในเรื่องของการเลื่อนเกมเพราะโควิดเมื่อวานนี้จำได้ไหมที่ผมนำเสนอเรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับที่ตอนนี้มีหลายทีมร้องเรียนว่าเฮ้ยไม่โปร่งใสเรื่องของโควิดเป็นยังไงบ้างทูเคิลออกมาพูดเรื่องนี้ครับเขาบอกว่ามันคงจะดีมากสำหรับทุกคนครับเพราะในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันจะช่วยได้มากถ้าทุกคนเข้าใจว่าเกมจะโดนเลื่อนหรือไม่เลื่อนเพราะอะไรคืออยากแกอยากได้คำอธิบายว่าเฮ้ยถ้ามันเลื่อนหรือไม่เลื่อนเนี่ย Premier League ช่วยบอกทีว่ามันเลื่อนเพราะอะไรคือมันไม่ชัดเจนพอมันไม่ชัดเจนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเลยมีเหตุการณ์แบบเมื่อวานนี้เกิดขึ้นซึ่งข่าวเมื่อวานนี้เป็นข่าวจาก The Athletic นะครับเป็นสื่อ tier หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนเชลซีเนี่ยข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะครับที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ว่าการสอบสวนจะเกิดขึ้นแล้วเป็นอย่างไรก็ค่อยไปว่ากันนะครับผมมีหน้าที่ในการนำเสนอข่าวนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีอยู่ดีพูดขึ้นมาเองไปอิจฉาลิเวอร์พูลไม่ใช่นะครับไม่จำเป็นต้องไปอิจฉานะครับข่าวมีมาอย่างไรผมนำเสนอแบบนั้นนะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานว่า นะฮะนิกส์ เอ่อมาชิเตอร์นะครับซึ่งเป็นนักข่าวท้องถิ่นของสโต๊กซิตี้เนี่ยรายงานว่าสโต๊กต้องการดึงตัวลุยส์เบเกอร์นักเตะเชลซีมาร่วมทีมในเดือนนี้นะฮะซึ่งมีโอกาสจะย้ายแบบฟรีๆด้วยเพราะว่านักเตะกำลังจะหมดสัญญาแล้วนะครับขณะที่ฟุตบอลอิตาเลียครับสื่ออิตาลีรายงานว่าลาซิโอยังคงจับตาดูสถานการณ์ของเกป้าอย่างต่อเนื่องเนื่องจากต้องการดึงตัวมาร่วมทีมนะครับลาซิโอนี่มีข่าว กับเกป้ามาโดยตลอดนะครับคนที่คุมลาซิโออยู่ตอนนี้ก็คือมาริโซซารีเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่ทำไมซารีเขาถึงอยากได้ตัวเกป้าไปร่วมทีมนะครับขณะที่ทูเคิลเนี่ยก็พูดถึงตัวเกป้านะครับบอกว่าผมไม่เคยเห็นเขาตื่นในสนามเลยครับไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวและผมไม่เคยเห็นเขาอิจฉาหรือหงุดหงิดเพื่อนร่วมทีมเราเชื่อมั่นในตัวเขาทุกครั้งที่เขาได้ลงเล่นเกป้านิ่งมากๆครับและมีสมาธิกับการซ้อมในทุกๆวันเราเชื่อในฝีมือเขาครับตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นเป็นตำแหน่งที่ยากเราแฮปปี้ที่มีเขาอยู่ในทีมและผมแฮปปี้มากที่เขาแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะลงเล่นนะครับนี่แหละสปิริตในทีมแล้วทูเคิลก็ให้เครดิตบทสัมภาษณ์แบบนี้แหละครับมันจะทำให้เกป้ามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังมีข่าว ที่น่าสนใจเพิ่มเติมคือเชลซีกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวเอ็นแมสเทนนะครับกลับมาจากการยืมตัวกับทีมโคเวนทรีอันนี้เป็นข่าวจาก Sky Sports ซึ่งเดี๋ยวต้องไปดูออปชั่นอีกทีนึงนะครับว่า เขาลงเล่นกับโคเวนทรีครบกี่นัดแล้วเชลซีทำออปชั่นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะกรณีของบิลลี่กิลมอร์ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่านักข่าวท้องถิ่นของนอริชเขาบอกว่าเชลซีจะดึงกิลมอร์กลับไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากลงเล่นตามออปชั่นที่กำหนดไว้แล้วนะครับนอกจากนี้มีข่าวว่าเชลซียื่นข้อเสนอให้กับคิงส์ลีย์โคมองครับปีกของไบเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่นักเตะเนี่ยเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมบาเยิร์นนะครับอันนี้เป็นข่าวจากเลอกิฟส์นะครับซึ่งคิงส์ลีย์โคมองเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับขณะที่เลอกิฟส์ยังรายงานเพิ่มเติมครับว่ามีหลายสโมสรใน Premier League ที่ให้ความสนใจอุสมานเดมเบเล่แต่ เป็นเชลซีที่พยายามอย่างหนักในการดึงตัวนักเตะมาร่วมทีมโดยทูเคิลจับตาดูนักเตะอย่างใกล้ชิดมาสักพักแล้วนะครับในกรณีเดมเบเล่เนี่ยมีข่าวจะต่อสัญญากับบาร์ซ่าสัญญาเขาจะหมดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่ายังไม่มีการต่อสัญญาอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดคือสาเหตุหนึ่งด้วยเนี่ยตรงที่ถ้าบาร์ซ่าต่อเนี่ยในส่วนของตัวเงินของสโมสรมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้ถ้าจำมันได้คำว่าตัวเงินมันเพิ่มขึ้นหมายความว่าไงครับ มีข่าวเรื่องอุมติตี้จะได้เมื่อวานต่อสัญญาฉบับใหม่แต่เขายอมลดค่าเหนื่อยเพื่อไม่ให้เพดานเงินมันเกินแล้วก็จะทำให้เฟรันตอเรสสามารถลงทะเบียนเป็นผู้เล่นบาร์ซ่าได้เพราะฉะนั้นการต่อสัญญากับเดมเบเล่เนี่ยเท่ากับว่าวงเงินที่มันที่กำหนดไว้เนี่ยมันอาจจะเกินได้เพราะฉะนั้นในกรณีของเดมเบเล่มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆที่เหลือครับมีข่าวปิดท้ายเรื่องของโมเมดซาร่าครับเขาพูดถึงสมัยตอนที่อยู่กับเชลซีครับเขาบอกว่าคุณมีแค่สอง choice ให้เลือกครับหนึ่งคือยอมรับว่าเขาทำถูกแล้วที่ให้คุณอยู่บนม้านั่งสำรองและสองคือพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาน่ะคิดผิดพอตัวเขาเนี่ยมองย้อนกลับไปครับผมคิดว่าตอนนั้นมันยากมากสำหรับตัวเขานะครับเพราะผมรับมือความกดดันจากสื่อได้ไม่ดีเลยผมไม่ได้ลงเล่นมากนักจนได้แต่พูดกับตัวเองว่าไม่ใช่แล้วครับผมต้องการย้ายออกจากที่นี่นะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของทางโมเมดซาร่านะครับก็ถือว่า ถือว่าเขาทำถูกนะครับถ้าเขาไม่ย้ายออกเนี่ยโอกาสในการที่จะมาโดดเด่นในปัจจุบันกับลิเวอร์พูลก็โอกาสยากมากๆนะครับแล้วก็ ข่าวอื่นที่น่าสนใจก็มีเฟลิเป้คูตินโญ่ชูเสื้ออย่างเป็นทางการกับวิลล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นสัญญายืมตัวและอย่างที่บอกคือ สัญญาของคูตินโญ่เนี่ยก็ จะเป็นการที่แอสตันวิลล่าจ่ายค่าเหนื่อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับกรณีที่ก่อนหน้านี้เมื่อวานเรานำเสนอเรื่องของการที่ลิเวอร์พูลอาจจะถูกสอบสวนล่าสุดนะมีรายงานว่าลิเวอร์พูลจะไม่ถูกสอบสวนจากกรณีนี้แล้วนะครับ ก็หลายทีมเรียกว่าขอความเห็นแต่ปรากฏว่าล่าสุดนะเดลี่เมลตีข่าวนะครับบอกว่า อี เอฟ แอล เนี่ยไม่มีแผนที่จะสอบสวนสโมสรลิเวอร์พูลตามที่เป็นข่าวแล้วนะครับก็น่าจะเคลียร์ได้สำหรับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตปิดท้ายด้วยไฮไลท์เมื่อวานนี้ครับทางเซาท์แฮมป์ตันที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดปรากฏว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ถล่มเบรนท์ฟอร์ดไปขาดลอยเลยครับสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็จะทิ้งท้ายไปด้วยไฮไลท์เกมนี้แหละ สี่หนึ่ง นะครับเซาท์แฮมป์ตันนี่ฟอร์มดีมากนะครับถือว่า เป็นอีกทีมที่ช่วงหลังกลับมาเล่นในบ้านได้ดี สี่ ประตูของเซาท์แฮมป์ตันอ่ะเดี๋ยวผมดูให้สักครู่หนึ่งนะฮะ ก็ช่วงนี้ฟอร์มอัลมาโรโบรยาโคตรดีเลยนะครับแหมนะ สี่หนึ่ง ของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย แต่เมื่อวานนี้ฟูลแลมถล่มเรดดิ้ง เจ็ดศูนย์ เลยนะไปเยือน ก็ได้จากแยนเบราเดกนาทีที่ ห้า นะครับ ขณะที่จาเนลมาตีเสมอได้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดนาที ยี่สิบสาม หลังจากนั้นมีอัลวาโร เฟอร์นันเดสทำเข้าประตูตัวเองนาที สามสิบเจ็ด โบรย่ามายิงประตูได้นาที สี่สิบเก้า ครับ แล้วก็เชียร์ดำนาที เจ็ดสิบ ก็เซาท์แฮมป์ตันชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สี่ ประตูต่อหนึ่งก็ปิดท้ายด้วยไฮไลท์นี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมช่วงสายๆเดี๋ยวผมจะลงคลิปวิเคราะห์เกมที่เชลซีเจอกับทางสเปอร์ในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนใครมีความเห็นอะไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊ก